สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แคนดี้พี่เตย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
สุวรรณภูมิ
สนามบินสุวรรณภูมิกำลังจะไปที่
Shenzhen
Shenzhen ประเทศจีน คือพาคนสวยไปเที่ยวประเทศจีน เพราะว่ายังไม่เคยไปเลยเนาะ
จ้าครั้งแรก
ครั้งแรกประเทศจีน เพราะว่า ความรู้สึกที่เราจะไปคือเขาบอกว่าเขากลัวกินข้าวไม่ได้กลัวสู้กลัวผอมว่างั้นนะ กลัวกินอาหารไม่ได้ว่าอาหารจีนมันจะเลี่ยนใช่ไหมในความรู้สึกว่ามันจะเลี่ยนมัน
เลี่ยนมัน
เราไปดูว่ามันจริงหรือเปล่า แล้วก็ประเทศจีนมันสกปรกหรือมันสะอาดหรือมันยังไงเหมือนที่เราเคยเห็นเฮ้ยมันสกปรกเนี่ย
มันสกปรกใช่ไหมต้องไปลอง
คือเราเคยดูในข่าวสมัยก่อนนะเนาะแล้วทุกวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปดูกันจริง ๆ ตอนนี้ก็มาซื้อของฝากนะ ของฝากคือเยอะมากไปฝากเพื่อน เราก็มีเพื่อนอยู่เมืองจีนที่ Shenzhen ด้วย เดี๋ยวเราไปหามัน มันบอกว่า เฮ้ย มาต้องมากินข้าวที่บ้านนะ ซื้อมากินเหรอไม่ทำข้าวกิน ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเราไปดูว่าเพื่อนทำข้าวกินเป็นไงบ้าง แล้วก็ไปเดินท่องเที่ยวเป็นเมืองของอิเล็กทรอนิกส์เนาะเป็นเมืองที่แบบว่า เรื่องต่างๆที่แบบส่งทั่วโลกอ่ะ ไปดูว่าเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไปเดินเล่นนะเดินจับจ่ายใช้สอย เดินเที่ยวในเมือง ไปดูแท็กซี่ไร้คนขับ ไปดูโดรนส่งอาหารที่แบบ automatic ทุกอย่างไปดูว่าเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหนเนาะไปตะลุยกับเรา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ตอนนี้เราก็ผ่านตมมาแล้ว ตอนแรกก็เหมือนจะตื่นเต้นก็พอผ่านมาก็ชิวๆเนาะ
ชิว
เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้แบบง่ายมาก
auto gate เมื่อกี้ auto gate แบบว่าไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่เลยเนาะ
ๆใช
แค่ไปถ่าย
่
biometric ที่หน้าฟึบมันก็สแกนผ่านมา เอาตัวเอาพาสปอร์ตวางก็ได้ละโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเครื่องกัน ตอนนี้ก็ 10:30เนาะวันนี้วันศุกร์
ตก
ที่
21
หนาว ที่ Shenzhen เพื่อนบอกว่าอากาศตอนกลางคืน10กว่าองศานะฮะ ก็เตรียมชุดกันหนาวมา แต่ว่าบนเครื่องก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าช่วงนี้มันมีไข้หวัด สายพันธุ์เอระบาดเราต้องใส่แมสเนาะเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องเราก็ใส่แมสกัน โอเค ไปตะลุยโลกกว้างด้วยกันนะครับ เจอกันที่ Shenzhen อันนี้ก็นั่งอยู่หน้า gate แล้วนะฮะก็ เคลียร์มือถือกันไปพักผ่อนไปก่อน แต่เครื่องก็มาถึงแล้วนะ นี่ฮะ China Southern นะ เรา เพิ่งมาจอดเขากำลังเตรียมอยู่ มีอาหารบนเครื่องด้วยเราไปดูอาหารบนเครื่องว่ามีอะไรน่ากินนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ to Shenzhen นะ F6 นะ gate 6 F6 F6 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไป หาเครื่องดื่ม หาอาหารกิน เพราะว่าเราจองแบบ full service นะฮะบนเครื่องมาเลยพร้อมกิน แล้วก็ มีคนกำลังเคลียร์มือถือของกินที่จีนแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไปกินข้าวบนเครื่องก่อน มีไวน์มีเบียร์ด้วยนะ
โอ้
บนเครื่อง
เมาแย่เลย
แต่เราไม่กินเรากินน้ำชา
จะลองสักแก้วสิ
เมื่อกี้พี่เตยกรอกอะไรนะ มันเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เลยใช่ปะ
อ๋อ Arrival Card ถ้าเป็นของไทยมันก็จะเป็นเหมือน TM6 อ่ะเป็นการ์ดเล็กๆ
อ่า
คือแต่ละประเทศก็จะเรียกไม่เหมือนกัน
ปกติเราเขียนมือกระดาษสีขาวๆอืม
อืม คือตอนก่อนเข้าประเทศอ่ะ หรือว่าเข้าประเทศไปแล้วจริงๆอ่ะ แต่ก่อนมันจะมีเป็นกระดาษขาวๆเหลืองๆ ถ้าเป็นของจีนนะ
อืม อืม
ก็จะต้องกรอกชื่อนามสกุลเลขพาส มาจากไหน มีที่พักอยู่ที่นั่นอะที่ไหนจะไปเมืองไหนต่อหรือเปล่า
อ่าอ่า อารมณ์ว่าไตเติ้ลบอกตัวเองว่าตัวเองจะไปไหนมาไหนประมาณนี้แหละ
เบอร์โทร อะไร แล้วก็ขากลับจองตั๋วหรือยังกลับไฟล์ไหนอะไรเงี้ยประมาณนี้
อืม อืม ไม่งั้นตมจะถามหนักมากถ้าไม่มีครบ <laughs> เออต้องเขียนแต่เมื่อกี้ต้องกรอกผ่านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผ่านมือถือ
ไม่ยังไงเป็นไฟล์บังคับที่จะต้องมีทุกประเทศแล้วแต่ว่า แต่ละประเทศ ใช่กฎหมายอ่ะของจีนเหมือนกับเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี้ว่าเขาย้ายมาใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดก่อนหน้านี้จริงๆมันมีอิเล็กทรอนิกส์แล้วแหละแต่ว่ามันมีบางเมือง
อ่า อืม ใช้เป็นแอปหรือว่าเป็นเว็บอะไร
เป็นเว็บแอปพลิเคชันก็คือจริงๆที่เคาน์เตอร์ตอนเช็คอินเมื่อกี้ตอนเอาตั๋วก็มีแล้วนะเป็นแบบ
อ่า
QR code ให้เราสแกนใช่
ให้สแกน แล้วก็กรอกได้เลยอ่า
ใช่แล้วเราก็กรอกไปแต่อันนี้ก็มีเก็บไว้อยู่แล้วแล้วก็มาถึงแล้วก็ว่างก็รีบกรอก
ไม่ต้องเขียนกรอกได้เลย อืมเสร็จเรียบร้อย
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหน้า gate
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างเป็น auto gate หมดนะครับเมืองอิเล็กทรอนิกส์เราต้องแบบว่าประมาณนี้แหละ
ก็เสร็จ พอเสร็จแล้วมันก็จะได้มาเป็น QR code อ่ะแล้วก็ค่อยไปสแกนที่ข้างหน้านู่น
ต้องส่งให้เพื่อนเดี๋ยวจะได้โหลดไว้เดี๋ยวเพื่อนไม่มีเน็ต
ไม่ คืออันเนี้ยด้วยความที่มาด้วยกันอยู่แล้วก็กรอกคนเดียว
อ่า
เสร็จแล้วก็ทำเป็นผู้ติดตามคือเราได้ไม่ต้องกรอกข้อมูลที่มันต้องกรอกซ้ำเพราะว่าเราอยู่โรงแรมเดียวกันกลับเดียวกันอะไรใช่
อ่า ถ้าใครเข้าห้องน้ำต้องรอกันก่อน
คือมันจะได้แบบยิง QR code แค่คนเดียวแล้วก็เข้าไปได้เลย
อันเนี้ยไม่กล้าหนีจากเพื่อนเลย กลัวเพื่อนทิ้งไว้ที่เมืองจีน
นั่นเขาเปิดให้เข้า gate
เกตเปิดแล้วนะเดี๋ยวเราไป
เตรียมตัว
ขึ้นเครื่องกันเข้าแถวกัน โอเค อันนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วเนาะ ให้ดูที่วางขานะ กว้างนะแคนดี้นะ
ว่างมากเลย
นี่
สบายสบาย
คือผมว่าพี่แคนดี้นั่งติดหน้าต่าง
ฮะ
คือขาเหลือๆเลยอะดูดิ เหยียดขาดิ นี่
โอเคกว่ามาก
โอ้เหลือเยอะมาก
นอนได้สบาย
นั่งสบายนั่งสบาย นี่ใส่แมสคนเยอะเต็มลำ พี่เตยก็อยู่ข้างหลังโน้
เขาไม่ได้แจ้งมาล่วงหน้าเขาน่าจะรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลำใหญ่มาก250ที่นั่งเต็มหมด
เพราะว่าปกติเขาจะต้องแจ้งล่วงหน้าแล้วก็
แล้วอันนี้ก็ อะไรกันไม่รู้เนี่ย บอกลำดับที่นั่งของเรา โฆษณา
มีหนังให้ดู
มีหนังให้ดูนี่ไงหูฟัง
music เกมมีหมด
อ๋อมีหูฟังมีหนังให้ดูด้วย
อืม มีของเด็กเครื่องเล่นเด็กด้วยเนี่ย music
อ๋อ คิดสำหรับลูกๆอะเนาะ
ใช
สกายที่ วี
อย่างนี้ต้อง
About Us อืม สกายมูฟวี่ดูซิมีอะไรดู โอ้โห มีหนังให้ดูเยอะด้วย โอ้ไม่เหงาเลยนะแคนดี้นะอย่างงี้นะ
ไม่เหงา อย่างนี้ต้องพาลูกมาเลย
โอ้ดีมากโอ้
นี่
นี่แคนดี้แกะหูฟังให้หน่อย อยากรู้ว่ายังไง นี่ช่องเสียบอย่างนี้ ทุกคน ฉีกไปเลยค่ะ ใช่
ใส่หูฟังส่วนตัว
เสียบเสียบเสียบ
มาแล้วเนาะใช่ไหมคะ
มีหนังให้ดู มีเพลงให้ฟังเยอะมาก มีเกมให้เล่นนะ คนที่ชอบเล่นเกมนะ ใช่ค่ะ เสียบเลย จึ๊ก โอเค thank you thank you เสีย นี่ฮะ หูฟัง
ออกมาแล้วเนาะ เขาก็ออกมาจากห้องแล้ว
About us กันแล้ว อ๋อ สายการบิน รายการเด็กๆนะฮะ
ไม่เหงาแล้วค่ะ มีเครื่องเล่น
มีของเล่นแล้วแคนดี้บอก
เกมด้วยค่ะ
那你出来的时候有没有称一下那行李？
啊？
我说有没有称一下？
称啥？
就那个行李的重量啊。
没称啊。
那你把握的那么准？
อ๋อ มีดิวตี้ฟรีด้วย ซื้อของนี้ได้เลย เดี๋ยวพนักงานมา ดูสกายมูฟวี่ดูหนังสกายมูฟวี่ ดูหนังได้ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็ ดูหนังรอกินข้าว เดี๋ยวข้าวมาเสิร์ฟค่อยว่ากัน อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะเครื่องบินก็จะประมาณนี้ ใหญ่มากลำใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กรณ์เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าปกติ
สวัสดีครับ อยู่ไหนแล้ว
สวัสดีจ้า Shenzhen แล้วจ้า
เราอยู่สนามบิน Shenzhen แล้วนะฮะนี่เพิ่งลงจอดนะฮะ
เซินเจิ้นปาวานอ่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้เข้า
เข้าห้องน้ำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ผ่าน
ตม. ใช่เข้าห้องน้ำแล้วก็ลงสนามบิน นี่ก็เป็นบรรยากาศสนามบินนะ คนก็เยอะมากๆเลย เนี่ยคนกำลังรีบไป
เต็มลำเนาะเมื่อกี้มาลำใหญ่
พวกเรา เต็มลำเต็มลำไป พวกเราก็เดี๋ยวไปตม.ไปผ่านเกตก่อน ไปตรวจกระโปรงกระเป๋าก่อน ให้ดูบรรยากาศสนามบินนะฮะข้างใน สนามบินสะอาดไหมแคนดี้ อ๋อสะอาดมากใหญ่มาก <laughs> ก็ผมว่าพอๆกับสุวรรณภูมิแต่ว่าดูสะอาดกว่านะ <laughs> เนี่ยแคนดี้มาประเทศจีนครั้งแรก แต่ว่าพวกเราน่าจะไวอยู่ เพราะว่ามีแต่คนในประเทศไง ของเราก็จะได้แบบเป็นแบบ ช่องต่างชาติเนาะ คนอื่นเขาก็เป็นช่องแบบว่าในประเทศกัน โอ้โหแคนดี้หาย <laughs> แคนดี้บอกว่าหิวข้าว กับข้าวบนเครื่องบินก็ได้หน่อยนึงนะ
ได้ระดับหนึ่ง
ก็พอกินได้แต่ว่าไม่ได้อร่อยแต่ว่ากินได้แหละ
ก็โอเคอยู่นะ
เออ
ยำส้มโอ
กันหิวกันหิว <laughs> ยำวุ้นเส้นส้มโอใส่ไก่ แล้วก็ข้าวผัด เนื้อปลานะกับ ผักลวก ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเราถึงตรงตม.เราอาจจะถ่ายไม่ได้เดี๋ยวให้ถ่ายรูป บรรยากาศสนามบิน เขาก็มีดิจิฟรีด้วยนะ โอเคเขาก็งดถ่ายแหละ โอเคข้างในก็จะคงจะถ่ายไม่ได้ละ ตอนนี้เราก็ จะไปรถไฟฟ้าใต้ดินกันแล้วนะฮะ แต่ว่า ใช้แบบสแกน QR code เนาะใช้ Alipay แต่ว่าแคนดี้โทรศัพท์แคนดี้ยังใช้ไม่ได้ <laughs> เราก็เลยส่งพี่เตยไปให้เจ้าหน้าที่เซตให้นะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนล้วนเลยเราก็พยายามแปลอยู่ มันต้องเอา QR code ที่ไปสแกนที่หน้าจอเนาะหรือว่าไปซื้อตั๋วก็ได้ข้างหน้าก็มีตู้ตั๋ว แต่เราอยากใช้จากมือถือให้ได้นะเพราะว่าเราได้2คนละ ถ้างั้นก็มีอีกวิธีหนึ่งคือ เราไปเลย2คนแล้วก็ปล่อยแคนดี้ไว้นี่ก่อน
อืม ทิ้งกันซะแล้ว
ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 4:29 เวลาที่ Shenzhen นะฮะ
ว่ามันไม่มีเน็ต แต่ว่าเมื่อกี้มันก็เด้งเด้งเด้งนะ
ไม่มีเน็ต
เดี๋ยวเราลองเชื่อมอันนี้อีกรอบหนึ่ง
มาแค่ข้อความไง
ลองเชื่อม Wi-Fi เธออีกรอบ
โอเค
บอกว่าใช้ได้แต่ว่าต้องแบบมีเน็ตนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังแชร์อยู่ยังแชร์อยู่
อ๋อนี่ใช่อยู่ ต้องรอนิดนึงหรือเปล่า
เนี่ยหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้มันไม่ยอมขึ้น QR code มานะ
อ๋อ ขึ้นละ ต้องอนุญาตก่อน
อนุญาตเลยอ่ะ
รหัสเธอ
อ่ะกดรหัสเงิน
รหัสเงินเธอ มีคนล็อกรหัสเงินไว้นะฮะ ตึง
โอเคใช้ได้แล้ว
มายัง
โอเค
ไหนดูสิ
เพื่อนไม่ทิ้งแล
ไอ้ยาเกือบได้ทิ้งแล้วไปเธอเราไม่สแกนดูดิเข้าได้หรือเปล่าเธอ
้ว
เออเข้าไปใกล้ๆกันดิ
ไปเลยซิปเลย ช่องนั้นก็ได้ช่องไหนก็ได้เข้าเลย นี่แคนดี้นี่ช่องอยู่นี่ อี นึกว่าเราจะไม่ได้ไปซะแล้ว โอเคจบ แล้วก็ไปดูว่าเราจะไป Shenzhen น่าจะลาย11เนี่ยลงไปก่อน ลงนี่ได้ ทีนี้ก็สะดวกละ ยากแค่ครั้งแรกนะฮะ
ต้องอยู่ใกล้พี่แมว
ได้
ไม่นะพี่แมวมาช่วยไม่ได้นะเมื่อกี้
โลกใช่
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าบอกว่าช่วยไม่ได้จะได้ตายเลย
ไม่เดี๋ยวต้องไปกดดูว่าทำไมแบบ สัญญาณไม่มาวะ
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วเพื่อนอยู่ตรง ออกจากสถานีหยานหนานเนาะ เราจะกำลังจะไปโรงแรม ก็เมื่อกี้นั่งรถไฟมา12สถานีจากสนามบิน ค่ารถ40 บาท ที่ <laughs> เป็นเงินไทยคือ40 บาทนะ ถูกมากแคนดี้ตกใจเลย ว่านั่งมาก็นานอยู่ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ นั่งจาก ไอ airport มา สาวๆก็เดินนำหน้าไปแล้ว นู้นทางหน้า สาวเดินไปก่อนละ อันนี้ก็บรรยากาศที่เราขึ้นมานะฮะที่ Shenzhen นี่ฮะ ดูว่าสะอาดหรือเปล่าถนนหนทางที่เราเดินเนาะ เขาจะใช้เป็นรถ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่นะ คือมอเตอร์ไซค์มันจะขี่ค่อนข้างมั่วเราไม่ต้องเบรกเราเดินปกตินี่แหละเดี๋ยวเขาหลบเราเอง เราเดินปกติเลย อากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะ ทุกคนใส่เสื้อกันหนาวกันหมด เคนดี้ค่ารถไฟฟ้ากี่บาทเมื่อกี้ 40 บาท
8 หยวน 40 บาท
ถูกไหม
มา12สถานี
คุ้มไหม
โคตรคุ้มเลย
ตกสถานีแล้วประมาณ3 บาทกว่าๆ
3 บาทกว่า
โอ้โห
แล้วสถานีแรกๆคือนานมากเลยนะ
แล้วเป็นไงมาเหยียบแผ่นดินจริงครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้ยหนาวเลยอ่ะ
หนาวเลยเหรอ สกปรกไหมที่เราเดินเข้าเที่ยวกรุง่เทพ
ไม สกปรกนะ ไม่ต่างกัน
มีเสี่ยวพิงเฉิน
คือของกินจะเพียบมากนะทุกคน แต่ว่าพวกเราจะไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินโรงแรมก่อนเอาของไปเก็บก่อนแล้วเราก็จะออกมาหาอะไรกิน เอาของฝากไปให้เพื่อนด้วยเพื่อนน่าจะรออยู่ตลาดเนาะ เราก็ไปหาอะไรกินกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงอันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศ ตามถนนไปก่อนนะมันก็จะประมาณนี้ เขาก็จะเน้นเดินนะ ไอ้พวกที่มีมอไฟฟ้าก็บิดบิดบิดอย่างเดียวแหละ เนี่ยถนนทางก็ เดินสะดวกสบายอยู่ ถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพบ้านเรา แต่วันนี้เราจะไม่เดินตลาดเพราะว่าตลาดน่าจะปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆเราพาไปเดินเล่น วันนี้เราก็จะมาหาของกินอร่อยๆกัน ก็ชมเมืองไปพร้อมๆกันนะทุกคนผมก็ไม่ได้มานานแล้วเนี่ย ได้ ข้ามทาง มองซ้ายมองขวานะ แต่ก็ไม่ต้องเบรกอ่ะ <laughs> บอกแค่นี้ว่าไม่ต้องเบรก <laughs>
โอ้ขับได้มั่วมากเลย
ตื่นเต้นเล็กน้อยใช่ไหม
แรกๆก็ตกใจ ต่อไปก็ชินเอง
เดี๋ยวก็ชินเองไม่ต้องไปมองมันอ่ะ เดี๋ยวมันหลบเราเอง เขาชินแล้วเขาขับเซียนเนี่ยถ้าพูดถึงอะ เนี่ยทุกคนก็เช่าจักรยานได้แต่เราว่าเดินน่าจะง่ายกว่า อันนี้มอไซค์เขามีเจ้าของนะ เขามาจอดกันไว้ ก็ไม่แพงอ่ะ10,000 กว่าบาทอ่ะมอไซค์ไฟฟ้า เดี๋ยวเราข้ามไฟแดงตรงนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วเนี่ยโรงแรมเราอยู่ตรงนี้ทุกคนข้างหน้านี่ถึงแล้ว อันนี้คืนเท่าไหร่พี่เตย1,000 กว่าบาทเป็นห้องแบบ3 คนนะ เป็นห้องแบบ3 คน เป็นห้องแบบ3 คน ให้ข้ามเลยเขียวอยู่ข้าม นี่ฮะมันก็จะประมาณนี้
ตรงที่ว่ามันก็เก่า
เราก็ต้องข้ามให้ถูก ฮะ เขียวให้คนเดินนะ อันนี้คือบรรยากาศที่ Shenzhen นะ อันนี้เขากั้นไว้ให้รถเข้า เนี่ยร้านของกินเป็ด เป็ดจริงๆขาหมูจริงๆเนี่ยร้านอาหารก็จะประมาณนี้ แคนดี้ว่าดูน่ากินหรือว่าไม่ดูไม่น่ากิน
น่ากินนะ
ดูน่ากินใช่ไหมนี่พอแคนดี้ไม่เคยมาต้องถามแคนดี้ฮะ เดี๋ยวหาว่าเราไปอวยโน่นนี่นั่น <laughs> เนี่ยอันนี้ก็เป็นโซนตลาดแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เดิน แต่จะเข้าไปอยู่ไปหาเพื่อน เนี่ยถึงโรงแรมแล้ว เนี่ยเราแคนดี้มาโรงแรม เดี๋ยวเราไปเช็คอินไปดูห้องกันว่าเป็นยังไง เอาพาสปอร์ตให้พี่เตย อ๋อพาสปอร์ตผมอยู่ในนี้ โอเค คือที่มันแพงนะทุกคน โรงแรมมันก็จะจำกัดแบบนี้แหละ อันนี้ก็เป็น welcome drink นะ กินได้ ชา ชาร้อน ชาร้อน กินได้ชาร้อน welcome drink ก็เอาแก้วมาก็รินได้เลย ชิมดูซิ ชิมดูซิ ไหนๆก็มาแล้วอ่ะชิมหน่อย ชิมหน่อย ยกมาเทเลย ใช่ใช่
ไม่ใช่ชาผลไม้ใช่ไหมจ๊ะ
ชาร้อนจริงๆ
ฉันอร่อยเลย
จำเป
อืม
อากาศก็เย็นแล้วเนาะ
อุ่นเลยเขายังชั่วไม่เย็นอ่ะหนาวเลยค่ะ
หนาวเลยเหรอ
อืมถ้าเชื่อเธอใช่
บ้านฉันบอกว่าแค่เย็นๆฮะ
นี่เย็นไหมล่ะ เธอดูมือฉันสิ
ต้องมีไขมันนะ
ได้อุ่นไปหน่อยเขายังชั่ว อืม
ความรู้สึกที่มาถึงก็เป็นยังไงบ้างเหมือนที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่สะอาดไม่ใช่ใช่ไหมเออ
หอมชา ไม่ใช่ คนละเรื่องกับที่คิด
ใช่คือ
เดี๋ยวรอดูอาหารนะ
อาหารว่า
บนเครื่องยังผ่านเลย
อืม สะอาดนะเที่ยวง่าย ถือว่าเดินทางง่ายนะเมื่อกี้เนาะ
ง่ายค่ะ
ออกจากสนามบินมาก็ไม่ต้องไปไหนเลยก็ขึ้นรถไฟมาได้เลย อันนี้คือเช็คเอาท์แล้วเขาฝากกระเป๋าไว้ ไม่หมายถึงฝั่งนี้เขาพูดถึงอันนี้ เขาก็จะฝากไว้เขาก็ไปเดินตลาดกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นต่างชาติโรงแรมนี้ อันนี้เรารวมอาหารเช้าด้วยไหม อ๋อไม่รวม อ๋อ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้าตอนเช้าของคนจีนแถวนี้อร่อยเหมือนกัน คือเมืองเนี้ย คือ หลายหลายจังหวัดเขามาอยู่อาหารก็จะแบบหลากหลายให้เราได้กิน หมายถึงว่า หลายจังหวัดเขามาอยู่ในที่เนี้ยเหมือนพ่อครัวมาอยู่เปิดร้านแข่งกันอ่ะเราจะได้กินรสชาติที่แบบไม่ค่อยไม่แบบไม่ซ้ำเลย
อืม ไม่ซ้ำกัน
ข้อดีของที่นี่นะ ประมาณนี้ให้คดีชิมนั้นชิมนี้เมืองนั้นเมืองนี้จะได้รู้ว่าอ๋อมันเลี่ยนๆจืดๆจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูในห้องกัน